สวัสดีครับแสงทองมารวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะมื้อนี้เฮากะสิมาขอโชคขอลาภปู่ย่าเนาะค่ะ อยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ ที่อยู่หมู่บ้านพงพจน์ตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาขอโชคขอลาภตำลาวบวกกับรัฐบาลไทยเนาะมื้ออื่นค่ะ
ไปไทยก่อน
แม่นค่ะ แต่เฮากะสิไปไทยก่อนเนาะค่ะ แต่กับสองคลิปแหละไปไทยแล้วก็ไปตำลาวต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่เฮาไปจุดธูปขอโชคขอลาภปู่ย่ากันเลยค่ะ ตามเลยค่ะพี่น้อง
ตามแสงทองมาเลยครับ ครับพี่น้องครับตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตาติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิสาธุสาธุสาธุมื้อนี้ลูกมาขออนุญาตพ่อแก้วแม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมามื้อนี้ลูกจะมาจุดธูปขอโชคขอลาภตำลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนพุทธศักราช2568ขอให้บุญบารมีปู่ย่าช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงานเฮงๆปังๆแตก3ตัวตรงๆนะคะปู่เด้อสาธ
สาธุสาธุ
ุก็ได้น้ำแดงน้ำเปล่ามาถวายปู่กับย่าเด้อ
ครับรอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดคนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้ครับ FC ท่านอื่นได้เห็นนำแน่เด้อ
สาธุลูกขอบุญบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อแก้วแม่แก้วที่อยู่ณสถานที่ณตรงนี้ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่แตก3ตัวตรงๆตำลาวข้ามโขงกับรัฐบาลไทยน้องงวดประจำวันที่1กันยายนพุทธศักราช2568ขอบารมีปู่ช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงานเฮงๆปังๆแตก3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อเอาไปสร้างน้ำทำบุญสร้างบุญบารมีต่อไปได้ขอให้ FC เพิ่นเขามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเป็นกันสาธุ
สาธุสาธุไปรอลุ้นเลขธูปด้วยกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ
ตัวแรกน่าจะเป็น4หรือ
ลุ้นตัวเลขไป
เป็น1เนาะ
พร้อมๆกันครับพี่น้องครับโอ้ธูป
ธูปสวยนะ
สวยแล้วก็ตัวเลขน่าจะชัดเจนดี ครับมื้อนี้แสงทองพารวยก็มาตามแนวทางรัฐบาลไทยบวกตำราข้ามโขงครับพี่น้องครับ วันที่ 1 กันยายน 2568 อยู่ที่ลานปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับพี่น้องครับ บ้านปงพดตำบลหนองหางอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ เรามาตามแนวทางไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ ตัวแรกน่าจะเป็นสีเนาะ
น่าจะเป็น4
ชัดเจนครับพี่น้องครับถือว่าชัดเจนดี
และที่สำคัญเนาะฝากพี่น้อง FC เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์2ไลค์ให้กับที่นี่วิถีชาวบ้านกับวิธีเรียบง่ายน้ำเด้อค่ะเด้อเพื่อให้เพิ่นมีแรงกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะให้มาฝากพี่น้อง
ครับ
FC นะคะพี่น้องที่ถือประการใดเลยเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทาง
เด็ด บินมายัง เออบินเลย
เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะเด้อใช้ดุลพินิจในการเบิ่งเนาะมักกะจัดเนาะค่ะพี่น้องบ่มักพี่น้องก็เลื่อนผ่าน
ก่อนพี่น้องจะเลื่อนผ่านพี่น้องก็กดแชร์ให้ก่อนเด้อ
ค่ะ <laughs>
เพื่อเป็นสะพานบุญอย่างหนึ่งคือกันครับพี่น้องครับเพื่อให้ FC ท่านอื่นได้เห็นนะครับพี่น้องครับให้ได้เห็นไปนำกันเนาะ
แม่น ค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถือ3ตัวตรงๆนะคะมื้ออื่นเด้อ
ครับ
เลขตัวเลข4เนาะ ชัดเจนนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่2ไปกันค่ะ อากาศวันนี้ร้อนนะพี่น้องอบอ้าวต้องใส่มือแรงฝนสิตกหนัก <laughs> ทางบ้านพี่น้องเลยใส่ปุ๋ยใส่ข้าวกันยังเนาะ ทางนี้ยังบ่ได้ใส่เลยพี่น้องน้ำบ่มี แห้งแล้งโพดศรีสะเกษ
รอวันที่1 กันยายน 2568 มื้ออื่นนะครับพี่น้องครับ
เนาะจะได้มีเงินซื้อปุ๋ยใส่ข้าวเนาะ
ครับฝนก็จะตกลงมาอย่างแห้งครับพี่น้องครับ
ชุ่มฉ่ำหัวใจเนาะ ได้เฮทั้งไทยทั้งลาวเนาะพี่น้อง มื้ออื่น โอ้แล้วก็ไปตาเออเนาะ <laughs>
ครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องครับเรา รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เราบ่สนับสนุนและ การเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะโปรเดือนว่ามันเสี่ยงครับพี่น้องครับเสี่ยง
มีความเสี่ยงเนาะมีความเสี่ยงสูง
ครับพี่น้องครับ
เสี่ยง 100% เนาะ
เราจึงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับ
บ่ว่าแต่หยังล่ะค่ะพี่น้องลงทุนหยังไปก็เกิดความเสี่ยงเบิดล่ะ
มีแต่เกิดความเสี่ยงกัน
แม่นค่ะ ขนาดเฮาอยู่ขนาดเฮายืนอยู่สิเฮาก็ยังเสี่ยงเชื้อโรคเลย
ทุกอย่างเลย
แม่น
อาจเกิดขึ้นได้
เนาะ
แม่น
คอยออกในลอตเตอรี่ใบนี้เด้อ
ขอให้ออกในลอตเตอรี่ใบนี้เด้อ
ไปไหนมานี่เบิ่งมานี่
ไม่เดี๋ยวฟ้าวนี่ล่ะ อธิษฐานอยู่ เด้อสาธุ
เปิดเบิ่ง1 2 3
เล่นของเลย
โอ้
59เฮ้ย
ตรงกับเลขพ่อเดือนจุดเลย
โอ้คือจัง คือจังซื้อถือพอดีเลยว่ะ
อืม
ลองโชว์อีก
6 ล้าน มาเด้อ
ก็โชว์ที่ร้านนั้นโชว์ได้อยู่ตัว
บ่โชว์ดอกเดี๋ยวมันสิบอกออก
เดี๋ยวเขาจะหัวเขาถึงรางวัลที่หนึ่งบ่ เดี๋ยวอยากสิร้ายบ่
แม่นญาติเยอะ ต่อเย็นๆอธิษฐานก่อน
เราลุ้นตัวที่สองเนาะ
เก่าไม่เด้อนั่น
49
อีหลี
495
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ซ่าไม่แล้วนี่นี่ละไม่แล้วนี่ตอนนี้ไม่แล้วนี่ ไม่แล้วนี่ตอนนี้นี่
แดดลม
8หรือเก่า
โอ้เดือนนอน
ฮ้อนแต่รอลุ้นกันสิเราลุ้นตัว
โอ้บ่2กับ3ละบาทนี่
สองแล้ว ตัวเลขที่ว่าสวยงามอยู่
ก่อนจะบังละ
อืม
สองหรือสาม
โอ้เย็น สอง
ไม่แบบใจเย็นๆนะพี่น้องครับ
อืม <laughs>
เขียนไว้ให้เบิ่ง
ยังไงบึ้ง
เขียนใส่หนังเลยวะ
เขียนหน้าผากเลย
สองหรือสี่สองแน่นอนนะแม่
อืม
เป็นสอง น่าจะเนาะ
อืมคือมาแล้วเด้อ
มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเพิ่นก็จะอยู่ในครอบครัวเพิ่นอยู่นำกัน ขอให้พี่น้อง FC ใช้ เวลาในวันหยุดนี้ให้มีความสุขเนาะพอเดือนเนาะ
มีความสุขมีโชคพร้อมนะ
ค่ะ ให้แม่นให้มีความสุขในครอบครัว วันพักผ่อนของพี่น้องหลายๆคนเนาะ
วันหยุด
พี่น้องเดินทางไปเที่ยวไสไปไหว้พระขอพรหม้องใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ประสบความสำเร็จเนาะ
เฮงๆปังๆสุขุสุขคนได้ ตัวที่สองมาแล้ว42นะคะพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันค่ะ
429 ลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันครับพี่น้องครับ 42ยังน้อยเนาะ
แสงทองพารวยชอบเลขอะไรครับ
ฮะ 426เดาเอา
อาจจะเป็น429ก็ได้
หมู่นี้อาจจะเป็นเก่า ไม่เก่าก็ศูนย์เก่าน่าจะเป็นเก่าเลย เก่ามามีสิทธิ์มีโอกาสอยู่
วันนี้มีเด่น9ป่ะ
เด่น9
แม่น รัฐบาล
เพราะว่าสัญจร
9ต้องมาแล้วตัวหนึ่ง
สัญจร8
8
เก้าไง เก้าแน่นอน กลมมันนี่8ครับ โมเดลนะพี่น้องด้วย
428
แม่นเดี๋ยว
อย่าพึ่งนะ
อาจเป็นเก้าก็ได้
ให้เอาเก่าอ่ะ
8
มันกลมมันนี่เนาะ แม่นบ่
8คักๆจริงๆ
แม่น 8
ชัดเจนเลย
แม่น
8เอาเรื่อง
428
สวยอยู่นะ428
แม่น มันจะ เด่นมาก938ถ้ามี8มีเก้า มีโอกาสสูงครับพี่น้องครับ สูตรคำนวณเด้อตัวนี้ เอา เดี๋ยวแสงทองพารวยสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
1 ถึง 90
พี่น้องครับ หลังจากแสงทองพารวยจุดธูปขอปู่ย่าได้สามตัวตรงๆ ให้แสงทองอธิบายให้ FC ได้ฟังหนะครับ เชิญพูดครับ แสงทองพารวยครับ
ค่ะ ที่เฮามาสรุปตัวเลขเนาะค่ะ ที่เฮาจุดธูปขอโชคขอลาภปู่กับย่าได้เนาะค่ะ ธูปที่เฮาจุดได้ก็คือ 428 เนาะค่ะ ถ้าตัดออกมาก็จะเป็น 42 48 28 เนาะค่ะ พี่น้องคะ หัวพี่น้องมักกันบ่น้อ มักกะจัดนะคะ แคปค่ะ แคป แคปความเฮงความปังความรวยค่ะ ตำลาวบวกรัฐบาลไทยเนาะค่ะ มื้ออื่นขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ
ให้พร FC นะครับ
ค่ะ ท้ายนี้แสงทองพารวยก็ขอบุญบารมีพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ ขอให้ดลบันดาลให้กับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอให้ดวงดีดวงเฮงดวงเปิดเนาะ ถูกหวยลาวกับรัฐบาลไทยไปนำกันเนาะค่ะ มื้ออื่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงเนาะค่ะ เขียนเลขตัวใดซื้อเลขตัวใดมื้ออื่นก็ขอให้ถืกกันทุกคนนะคะเด้อ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ
สาธุ สาธุ